ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเราไม่คิดเลยว่าเราจะใช้โทรศัพท์เครื่องใหญ่ได้มาก่อนเลย อย่าง 15 Pro Max เนี่ย เพราะก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบใช้โทรศัพท์เครื่องเล็กมาก เล็กนี่ก็คือตัว 6.1 นิ้วที่เป็นขนาด size Pro ธรรมดาหรือว่า iPhone รุ่นธรรมดาค่ะ ทีนี้วันหนึ่งพอได้มาลอง 15 Pro Max แล้วก็เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะว่ามันถือลำบากมาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดไปหมดเลย จนอยากกลับไปใช้เครื่องเล็กเหมือนเดิม สุดท้ายก็กลับไปใช้เครื่องเล็กจริงๆค่ะ ไม่สามารถใช้ 15 Pro Max ได้อีกต่อไป แต่พอเรากลับไปใช้เครื่องเล็กแล้วอะ กลายเป็นว่าตาเราอะมันชินกับจอไซส์ใหญ่ไปแล้ว ถึงแม้ว่าตัวเล็กเนี่ยยอมรับเลยว่ามันถือสะดวกกว่ามากจริงๆ แต่ว่าเรารู้สึกเราอยากกลับมาใช้เครื่องใหญ่เหมือนเดิม ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้กลับมาที่ 15 Pro Max ค่ะ แล้วก็การถือตอนนี้ก็เริ่มชินมากขึ้น อย่างน้อยเราก็ได้เห็นอะไรเต็มตา แล้วก็สบายใจเรื่องแบตเตอรี่มากขึ้น ความกังวลเรื่องแบตเตอรี่น้อยลงเนาะ